สิ่งที่เขากลัวและเป็นกังวลเกี่ยวกับคุณคืออะไรขอไพ่บอกทีนะคะ นึกถึงคนที่อยู่ในใจของคุณไว้นะคะ สิ่งที่เขากลัวแล้วก็เป็นกังวลเกี่ยวกับคุณคือเรื่องอะไรนะคะ เขากลัวและเป็นกังวลเกี่ยวกับคุณในเรื่องอะไร คิดมากกังวล หวั่นไหว ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจนะคะ ความรัก รักเดียวใจเดียว หวงแหน หึง แล้วก็ไม่พูด ไม่ได้แสดงออก เก็บไว้เองนะคะ แล้วก็ความหึง ความหวง ความโมโห ด่วนตัดสินใจนะคะ เขากลัวแล้วก็เป็นกังวลเกี่ยวกับคุณ ในเรื่องความรู้สึกของคุณนั่นเอง ความไม่ไว้ใจ ความหวั่นไหว ความเซนซิทีฟในหัวใจนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขากลัวก็คือกลัวคุณเข้าใจผิดในตัวเขานั่นเอง กลัวคุณไม่ไว้ใจ ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจในตัวเขา กลัวคุณจะหวั่นไหว ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์กับเขานั่นเองนะคะ